ดูบอลกับศักริน
โอ้ยตอนทีมเอ้าเฮ้ยมาแล้ว
จ๊ะเอ๋
อุ้ยสวัสดีครับ
ครับผม เชิญเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะอุ้ยเอาอะไรมาฝากเยอะครับ
ของฝากค่ะ
นี่แหละครับ
ซับน้ำตาค่ะ
ครับผม
โอ้ย
ช่วยซับค่ะ
เหมาะสมเลยเยี่ยมที่สุด
รับเรื่องอะไรครับ
เพราะเพิ่งแพ้มา
มาดีกว่ามึงด้วยนะฮะของมึงยังมาชงชางอันนี้คือมานิ่มๆแหมอ่ะเชิญนั่งเลยครับคุณติ๊กครับแต่
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับสวัสดี
อันนี้
ก่อนที่
ครับผม
ถือนะคะถือนะคะ
ผมจะผลักล่วงนะฮะ ครับผมครับผม
ถือไว้ซับนะคะ
ครับผมพูดถึงคุณติ๊กเลยดีกว่าอันนี้คือเจี๊ยบเจอครั้งแรกจริงๆนะฮะแต่ทราบมาว่าคุณติ๊กเนี่ยเป็นคนที่ดูบอล
ค่ะ ค่ะ
นานแล้วยังกี่ปีฮะที่ตามเชียร์ลิเวอร์พูล
จริงๆ ถ้าเชียร์ลิเวอร์พูลเลยประมาณ 12 ปีค่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าแบบว่ามาดูแบบจริงๆ จังๆ แบบทุกแมตช์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่นานมานี้ค่ะ
ครับ
ก็แบบ 4-5 ปี
ครับ ได้ข่าวว่ามีโอกาสตามไปเชียร์ถึงอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ
ไปมากี่ครั้งแล้วครับ
ในรอบปีนี้ไปมา 5 ครั้งแล้วค่ะ
โอ้
<laughs>
เอาจริงๆงานการไม่มีทำเลยเหรอฮะ
บ้าเหรอพ่อคุณ
โอ้ยไฟขนาดนั้นมันไม่ใช่ไปสุขุมวิทนะครับนั่นคืออังกฤษนะ
จะไม่ใช่ขนาดนั้น
คือแบบว่าเราแบบว่าก่อนหน้านี้นะคะ คือเราทำงานแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เราพยายามแบบทำงานอย่างหนักเพื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำยังไงเราจะได้ไปดูบอลที่อังกฤษอะไรอย่างงี้เราจะได้แบบยังไงเราจะได้แบบไปตามรอยนักเตะที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไปเสพบรรยากาศ
มีโครงการจะไปต่ออีกไหมครับ
มีค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ไปอีกเรื่อยๆเหรอฮะ ตอนนี้นักเตะที่คุณชอบที่สุดในทีมของลิเวอร์พูลตอนนี้มันมีไม่กี่คนหรอกใช่ไหมฮะสามประสานของเขาก็คือมีมาเน่ซาร่า
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะฟีเมโน
เฟมิโน
ใช่ค่ะ
ชอบใครมากที่สุดในบรรดาสามคน
ชอบมาเน่ที่สุดคือชอบที่ว่าเขาเป็นนักเตะที่แบบบางครั้งคือแบบว่าจะ switch on ก็ on <laughs> บทจำไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ตามเขาเหมือนกันนะผมว่าตอนแรกเขาไม่ค่อยเก่งแต่พอทำไปทำมาเล่นไปเล่นมาเนี่ยมาเน่
นะคะ กลายเป็นมาเน่มา
ดีวันดีคืนดีอีกแล้วก็ดีแบบว่ายังไม่พบจุดเลยนะต้องไปได้อีกไกลๆแต่ซาร่ารู้สึกแผ่วลงไหม
ใช่ ใช่ค่ะแผ่วลงหลังจากที่ว่าอาการบาดเจ็บความเร็วเขาดู drop ลงเหมือนแบบ
drop ลง
อ๋อ
จากอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาดู drop ลงความมั่นใจเขาน้อยลงไม่กล้าที่จะปะทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเลี่ยงการปะทะเป็นหลักเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองเจ็บ
save ตัวเอง
ใช่คือเขาดูแบบเล่นด้วยกันอะ
เฮ้ยเราคุยกันแล้วมันสนุกดีอ่ะมันคุยแล้วรู้สึกมันจูนกันติดนะฮะ
ค่ะ
คุยกันต่อไปดีกว่านะครับเฮ้ย ออกจากบ้านกูไปซะ ไปแล้วไปแล้ว
ไล่
ไม่เดี๋ยวไอ้คิวมาแล้วก็ชูไว้
กูดูแล้ว ฮะ
ไล่ดีเจไล่ดีเจ
ไอ้อ่านคอมเมนต์ออกไหมผมก็เขาคุยถูกคออยู่คุยไปขัด
ถ้ากูตั้ง
เฮ้ยอ่านคอมเมนต์อย่างงี้ก็ไม่ได้ใจเย็นนะคนดูทุกคนอย่าเพิ่งโกรธผมนะเขาคุยถูกคออยู่
กูกำลังเดินอยู่กับแมนยูลิเวอร์พูล
ใช่
เสียงเสื้อมันก็ฟัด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 
ก็เขาให้อ่านคอมเมนต์
คอมเมนต์นะฮะ
อันนี้น่าสนใจพี่
อะไรฮะ
มีคนบอกว่าเจ็บครั้งแรกเนี่ยเจ็บท้องแม่บ่อยแม่พาไปหาหมอแม่บอกไม่ต้องไปหาหมอหรอกมึงไปห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวหายแล้ว
ไอ้บ้านั้นมันปวดขี้
เอ้ย
ไอ้โอ้โห ไม่รู้เลยเหรอไอ้การเจ็บปวดกับปวดขี้มันคนละอย่างกันน่ะเห็นเจอหลาดลื่นครับเจ็บแทนเลย
ลื่น
โอ้โหใครวะชื่ออะไรวะเห็นเจอหลาดลื่นเขา
ชื่ออะไรเราจะตามไปเผาบ้าน
นะฮะเจ็บที่สุดคือโดนเพื่อนที่รู้จักมาตั้งแต่เด็กหักหลัง
หักหลังนี่คือเขาจับหักก็
ไม่ใช่ครับ
ตลกด้วยอ่ะเนี่ยชอบจังเลยเราคุยกันดีมากเลยฮะ
คุณติ๊ก พี่ถ้าเป็นผมพูดนะเชื่อบอกมึงไปเล่ไก่ปัญญาอ่อนเพราะผู้หญิงพูดตลกมากชอบ
จะ soft จะดู soft ลงจะดู
คมมากเลย คุณน่าจะไปเขียนบทละครเป็นต่ออะไรอย่างนี้นะครับเขียนให้ผมเล่นนะฮะเขียนบท
soft นะคะ รับสมัครพนักงานเพิ่มไหมคะ
กูคุยกันถูกใจขนาดนี้มึงยังจะอยู่อีกเหรอ
สงสารเมียเขาจริง
โดนสาวเปิดซิง
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยครั้งแรกก็อย่างนี้นะครับหลังๆมันก็บันเทิงใจฮะถามคุณติ๊กเลยดีกว่าครับประจบ
ค่ะ
ประสบการณ์จังแตะ
คุณติ๊กครับแน่นอนนะประสบการณ์การเจ็บครั้งแรกอะถามหน่อยนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างฮะกับการเจ็บครั้งแรก
รู้สึกเจ็บมากๆนะคะหัวแตก
ครับผม
หัวแตก
ขนาดหัวแตกเลยเหรอ
ใช่
ปีนี้อายุเท่าไหร่คุณติ๊ก
27
มีแฟนยังครับ
คือหมายถึงว่าจะถามว่าเคยมีหรือยังก็เคยมีอะไรอย่างเงี้
อ๋อแต่ตอนนี้ยังโสดอยู่
ย แต่ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ที่ว่าใครถามงี้ดีกว่า
ครับผมอยู่ที่คนถามนะฮะแสดงว่าวันนี้ผมถามคุณก็เลยโสดใช่ไหมครับ
อยู่ที่คนถาม ใช่ค่ะ
ไอ้เติ้ลไปซื้อไอติมมากินหน่อยปะ แล้วซื้อนกหวีดมาด้วยนะครับขาเข้ามามึงก็เป่านกหวีดเลยนะ
อ๋อใจรู้
กูจะได้รู้ คิดว่าถ้าเกิดว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเจอใครนอกจากแมนซิคิดว่าทีมไหนน่ากลัวกว่าแมนซิ
ก็คงถ้าในลีกก็คงไม่มีแล้วอะค่ะ
แหม มันเห็นง่ายๆอยู่แล้วแหละทีมที่น่ากลัวสำหรับลิเวอร์พูลมันทีมอะไรก็พูดไปสิ
ใช่ ไม่มีนึกไม่ออก
นอกจากแมนซิ
เนี่ย
ไม่มี
นอกจากแมนซิตี้
ไม่มี
มันแหมพูดไปสิ
ไม่มีถ้าจะบอกว่าแมนยูแมนยูอยู่ที่ห้าหนุนจะมาเหนือกว่าลิเวอร์พูลได้ไงอะ
นั่นด่ากูซะงั้น เจี๊ยบยังตามไปเชียร์มาเน่เชียร์ซาร่าของเธอเลยอ่ะเธอก็เชียร์ให้ฉันมาสิ
แต่ติ๊กไม่เชียร์
อ้าว
เอ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะไปเชียร์ลิเวอร์พูลเปลี่ยนจากแมนยูทำไงดีวะ
ก็ ต้อง
กูต้องไปอำเภอ
ไปอำเภอแล้วก็ไปหาเนี่ยจะบ้าเหรอก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนอยู่บ้านก็เปลี่ยนได้พี่
อันไหน ไม่ได้รักใครรักมันเชียร์2ทีมนะครับอ่ะคอมเมนต์มานะฮะเสื้อที่ทางทีมงานส่งมาให้สวยมากๆครับ
สวยมากๆเลย
ยินดีด้วยนะครับรับไปเลยนะฮะ
แจกจริง
รับเชิญเป็นต่อสักตอนดีไหมครับถ้ามีโอกาสแล้วก็เกี่ยวถ้าเป็นพล็อตเกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลผมมอง
ฟุตบอล
ค่ะ
เลยฮะในเรื่องก็จะเอาไปเป็นแฟนพี่ยมด้วยนะครับและในฉากโดนพี่ยมข่มขืนคาเตียง
เฮ้ย เฮ้ยเขาบอกว่า
นะครับ
ไม่
แต่เจมินมาเห็นก่อน
อ๋อ
ก็เลยดึงทันนะครับ
ติ๊กหลวมตัวมา
แต่ในขณะดึงเนี่ยครับครึ่งหนึ่งแล้ว
อุ้ย
นะครับเสื้อผ้าถอดหมดแล้ว
มันถ่ายได้คือ
ถ่ายได้กูพบกูวางแผนกันเอง
ว่า
on air หรือเปล่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่อีกเรื่องหนึ่ง
นะฮะจะอาจจะแบบว่าแพนกล้องขึ้นฟ้าเสียงตักเสียงเตียงดังคุกคักคุกคักกูคิดกันเองหมดแหละในเรื่อง
คิดแผน
ติ๊ก หลวมตัวมาได้ไงคะ
หลวมตัว
ทำไมวะมันมาที่นี่มันลำบากเหรอ
เอออะไรล่ะ
มันไม่ดียังไงนะครับนอกจากลิเวอร์พูลมีเชียร์ทีมอื่นไหม
ไม่มีค่ะ คือจริงๆ plan ว่าจะไปดูลีกต่างๆให้ครบในลีกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลาลิก้า ลีกเอิงอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวไปกับพี่จอมด้วย
ไม่ได้ไปด้วยกันคือไปเจอกันที่นู่น
อ๋อนึกว่าไปกับคนคนนั้น
ค่ะ ไม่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 
เหรอฮะไอ้เติ้ลกลับเถอะเขาบอกมาปะ
<laughs> สงสารอะเรามาคุย
ไอ้เติ้ลกลับเถอะ มันก็เหมือน
มานั่งตรงนี้ไหม
ไม่เป็นไรครับคุยเห็นคุยถูกอะไรนะ
ไม่ได้ฮะ อีกคนหนึ่งคือใครอะครับพี่เจี๊ยบครับพี่ไม่ค่อยหล่อครับเอาออกไปเลยครับ
อ๋ออ่านคอมเมนต์
หมดเวลากี่โมงครับอยากฟังผู้หญิงดูบอลไลฟ์สดนะครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้พูดถึงเลยเพจคุณต้องเข้าไปดูยังไงอะครับ
ค่ะ พิมพ์นะคะ ผู้หญิงดูบอลภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้
คือถ้าผู้หญิงดูบอลอ่ะหนึ่งในตองอูเลยอันดับหนึ่งที่คิดถึงก็คือคุณติ๊กนี่แหละส่วนมากจะไลฟ์สดตอนไหนช่วงไหนฮะ
ก่อนบอลเตะ1 ชั่วโมงค่ะ
ติ๊กเป็นนักข่าวมาก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะติ๊กไม่เคยทำงานสายข่าวนะไม่เคยเป็นนักข่าวไม่เคยทำงานเกี่ยวกับแบบวงการอะไรอย่างนี้ไม่เคยค่ะ
อ่าฮะ แต่คุณก็รู้จักนักเตะเยอะมากๆเมื่อก่อนนั้นผมจะจำนักเตะได้เยอะมากๆจนทุกวันนี้ผมมีปัญหาที่บ้านคือแฟนผมเวลาหลับแล้วห้ามเสียงดัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็ปิดเสียงแล้วก็ดูตั้งแต่นั้นผมก็ไม่รู้จักนักเตะอีกเลยจำได้อย่างเดียวคือเบอร์แต่ตอนนี้ก็โชคดีก็คือผมเลิกกับภรรยาผมเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมเปิดเสียงดังได้
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้จัดแถลงข่าวครับคุณติ๊กครับ
ไอดอลเลยผู้ชายคนนี้ไอดอลกูจริง
นะฮะ มึงอย่าไป มันทำไม่ได้ทุกคนหรอก
ดูบอลกับศักริน